ค่ะก
คน็แรกเนาะ
ใช่ค่ะคนแรกของบาจาค่ะยินดีมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะสำหรับแบรนด์บาจาก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าคือผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆตอนเด็กๆทุกคนต้องใส่ใช่เปล่าคะ
อืม
ใช่
ใช่แต่ว่าคือทุกคนอาจจะไม่ทราบว่าตอนเนี้ยคือบาจาคือเขาปรับลุคแล้วใส่ได้ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะอย่างรองเท้าที่ใส่วันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงก็เป็นของบาจาเช่นกันแล้วก็ใส่ได้ทุกสไตล์เลยค่ะ
เออ ส้นสูงรองเท้าสปอร์ตก็มีอืม
Style with comfort ใช่รองเท้าสปอร์ตก็มีจะเป็นแบบรองเท้าสวมหรืออะไรต่างๆมีหมดค่ะมีแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นคือแบบได้
เออ
จัดเต็ม
เลย
คือหลายคนยังติดภาพว่าบาจาต้องเป็นรองเท้านักเรียนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
นักเรียน
ไม่ค่ะไม่ใช่รองเท้านักเรียนแล้วก็ไม่ใช่รองเท้าสำหรับผู้ใหญ่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าได้ทุกเพศทุกวัย
เรียกว่าเป็นแฟชั่นเลยตอนนี้แฟชั่นเลย
อืม
ใช่เป็นแฟชั่นเลยก็อย่างแบบที่ใส่มาวันเนี้ยค่ะก็คือใส่ออกงานได้เลยค่ะ
อ่ะฝากหน่อยสำหรับ
เออ
อ่ะฝากใครสนใจ
อีกหนึ่ง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับแบรนด์บาจาค่ะก็ทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ได้ทุกลุคเลยค่ะยังไงก็ฝากแบรนด์บาจาด้วยนะคะ
อ่าจบรองเท้าเป็นกระเป๋านะคะอ่ะเป็น
ค่ะ
กระเป๋าที่แม่ให้
ไงบ้างคะ อ่ะกรี๊ดหนักเลย
อ๋อ
เซอร์ไพรส์ไหมอ่ะ
เออ
<chuckles> ค่ะก็ได้ของขวัญวันแม่
ของขวัญวันแม่ที่แม่ซื้อให้
ที่แม่ซื้อให้ใช่ค่ะ
คือมันเป็นรุ่นที่เราอยากได้อยู่แล้วหรือยังไงหรือแม่ไปรู้มาได้
คือเบลอะไม่ได้เอ่ยปากอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะแต่ว่าคือเหมือนคุณแม่เขาไปดูมาว่าเอออยากให้ของขวัญเนื่องในบุพเพได้ออกได้ฉายเขาก็เลยอยากให้แบบรางวัลแห่งความเหนื่อยอะไรอย่างงี้เบลแบบไม่ได้เอ่ยปากอะไรเลยค่ะก็งงๆตรงที่ได้ของขวัญวันแม่ด้วยคืออะไร
อ๋อ อ๋อ เออ
เป็นยังไงบ้างตอนแกะออกมากรี๊ด
คือการ
ก็กรี๊ดค่ะเพราะว่าเออมันก็เซอร์ไพรส์อะแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเออเราจะได้ของด้วยเราก็มีของให้แม่แต่ว่าของเราคือดูเบาไปเลยค่ะ
เรียกว่าวันแม่แม่ซื้อให้
เออ
ใช่
เออ
แสดงของแม่นี่เปย์หนักกว่า
ค่ะ ของแม่ปังกว่ามาก
โอ
<chuckles>
้
ของแม่แบบปังกว่าเป็นเท่าเลย
เออเออ
แอบถามแม่ไหมคะว่ารู้ได้ไงว่าแบบกำลัง
ค่ะ
อยากได้กำลังชอบพวกนี้
ชอบรุ่น นี้อะไร
คือแม่อะเขาคิดเอาเองว่าเออรุ่นนี้น่าจะดูแบบลุยๆใช้ได้
อืม
แบบเออหลากหลายอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
เป็นไงคะปกติจะแบบเบลจะเปย์แม่โดนแม่เปย์กลับ
ใช่เออก็แบบเออไม่คิดว่าแม่จะซื้อของด้วยค่ะ
เออ เออแล้วใบนี้เอาเก็บหรือว่าใช้คะ
ใช้ค่ะใช้แน่นอนค่ะ
เออ
แม่บอกไหมว่าต้องแอบไปซื้อยังไงต้องแบบโอ้เก็บความลับขนาดไหน
คือฝากเพื่อนเบลฝากเพื่อนหาให้แล้วก็คือที่จริงเราได้ก่อนวันนั้นคือแบบไม่เยอะเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกก็จะไปให้ในโรงหนังก็ดูแบบเออจะไม่เหมาะก็เลยเลือกมาให้วันแม่
อืม เออ อ่า
แล้วพี่เบลให้อะไรคุณแม่
<chuckles> ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเป็นแม่
โอ้
<chuckles> เบลก็ให้กระเป๋าแต่ที่จริงของขวัญชิ้นหลักก็คือเป็นบ้านค่ะที่ซื้อให้คุณแม่แล้วแบบใกล้ได้ย้ายเข้าอยู่แล้วค่ะ
อ่า ค่ะ อื ม
ค่ะช่วงนี้เหมือนผอมลงเลยอ่ะ
เออช่วงนี้ดูผอมลง
จริงปะ
ทุกคนทักอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นได้ทำงานที่ต้องใช้หุ่นเยอะก็เลยอาจจะแบบควบคุมนิด
ลดลงไปเยอะไหมคะ
คือตั้งใจลดเลยใช่ไหมหรือ
หนึ่ง คือมันจะได้แบบใส่เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่มีงานที่แบบต้องใช้หุ่นค่ะ
อ่า
ลดลงไปเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไรค่ะถ้าเป็นตัวเลขนะแบบโล2โลไม่เกิน
แต่แค่มัน
เออ
ใช่
คือมันจะ
มัน firm ขึ้น
กระชับเล็กขึ้น firm
ใช่ๆเป็นแบบ firm ขึ้นมากกว่า
จริงๆพอคนทักว่าผอมลงรู้สึกไงผอมมากเลยผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
ผอมไปด้วยเหรอไม่นะก็ยังแบบมีกงมีแก้มอยู่เลย
เออ
ค่ะ
รู้สึกไงพอคนทักคำนี้ว่าแบบดูผอมอะไรอย่างงี้
อ๋อก็ความจริงแล้วมันก็เป็นแบบอะไรที่ถ้าเรามั่นใจอะเบลว่ามันโอเคแหละ
อืม เออ
จริงๆมันจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะต้องโชว์ทรวดทรง
อืม
โชว์เออ
เอวหรือเปล่าเราถึงตั้งใจลด
คือมันมีหลายๆงานที่มันแบบติดต่อกันมาอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ต้องใส่ชุดออกกำลังกายค่ะแบบเพื่อความมั่นใจเราจะได้แบบได้ทุกมุมไม่ต้องอะไร
อ๋อ อ๋อ มี
ค่ะ
เป้าไหมต้องแบบว่าต้องถึงตรงนี้นะ
ไม่ทุกคนบอกว่าห้ามลงไปกว่านี้แล้วใช่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะลูก
ค่ะ อะไรนะคะ
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะ
ได้มาเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อะ
ยังไม่กล้าวัดหรือว่าวัดแล้วยังไม่บอก
เบลว่ามันไม่ค่อยได้ต่างจากของเดิมเท่าไรอะ
เออเออเออ อ่า
ปกติเท่าไหร่ปกติเท่าไหร่
เออ ปกติ24
เออ
ก็ไม่ได้ลงไปเลยกางเกง
ก็
ไม่ได้ลงไปทางนั้น
อะไรก็ยังไม่ได้หลวมขนาดนั้น
เออ
อย่างหลายๆคนก็แบบเป็นห่วงว่าแบบว่าอย่าให้ผอมไปกว่านี้เลยใช่ไหมเบล
เรียกว่ามัน
อืม
คนเป็นห่วงเยอะไหมเรื่อง
ส่วน
คนเป็นห่วงเยอะ
ผอม
มากจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละที่แบบเขาจะบอกว่าเอออย่าแบบไปกว่านี้นะซึ่งเบลบอกว่าอืมไม่มีทางสักอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาแล้ว
อืม โอ
เอ้อ
เพราะว่างานแบบ project นั้นได้จบไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
เรียกว่า confirm ว่าผอมแต่สุขภาพดี
โอ๊ยสุขภาพดีแน่นอนค่ะแล้วก็
เออ
แบบสารอาหารก็ครบถ้วนทานโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเทคนิคไหมคะต้องแบบว่าเอาหุ่นให้แบบเชฟไม่ให้เป๊ะไว้อย่างนี้
ยังไง พิลาทิส
เออส่วนมากก็เป็นออกกำลังกายเนี่ยแหละแล้วก็ถ้าไหวก็ตื่นมาแบบเดินๆ cardio burn ด้วยค่ะ
อ่า เออ เออ
มันมั่นใจมากขึ้นในการใส่ชุดที่จะโชว์นู่นโชว์นี่
นี่
ถูก
ฉับหลาบ
การคำต
เออ
<laughs> ใช้คำตอบ
อบ
<laughs> ก็นิดหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
อย่างล่าสุดเห็นพาคุณแม่ไปพักผ่อนหรือพาไปทำงานคะนั้นหรือพาไปพักผ่อน
อาที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะก็ไปพักผ่อนด้วยไปทำบุญ
ที่สังขะ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
เออ
คือเป็นทริปทำบุญ
ไปทำบุญใช่ไหม
ใช่ๆเพราะว่าละครคืนคิวได้แบบ2วันติดพอดีก็เลยชวนกันไป
อืม
ไปเลย
แบบไกลหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปอะค่ะ
อุ๊ยทำไมถึงต้องไปไกลถึง
ขนาด
สงขลาเลยเหรอลูก
คือแม่อยากไปแม่บอกแบบให้แม่เลือกแบบมี2 choice อะไรอย่างเงี้ยแม่เลือกไป
เออ
choice ไกลค่
อ๋อ
อ๋อตอนแรกอีกช้อยนึงไปไหนคะ
ะ
เออ
ก็แบบไม่ไกลเท่าไร <chuckles> แบบแถวๆนี้อยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
ไกลๆ เออ
หรือ
ค่ะ
จริงๆเราไปมูหนักนะเบล
แม่อยาก
มันเรียกว่าการไปมูไหม
ไม่มูนะก็แค่แบบเหมือนได้ไปวัดที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้
เออเออเออ อืม
เออแต่
ยค่ะ
ช่วงหลังมาเดินสาย
เหมือน
เข้าวัดตลอด
เราเดินสายเข้าวัดบ่อยมาก
ก็ชอบด้วยแหละมั้ง
อืมอืม
อืมแบบไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนถ่ายรูปก็ถ่ายบ่อยแล้วทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่
เออ
แต่หนูก็ไปวัดบ่อย
สวยงามก็ได้ไปบ่อยแล้วก็แบบเออไปวัดแล้วกันมันก็ได้ทำบุญด้วยสงบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างเวลาคนไปทำบุญเขาก็ทำบุญแบบว่าทำบุญปกติแต่เรานี่ไปถึงต้องไปยอดเจดีย์นู่นนี่นั่น
อืม โอ
ไม่
อะไรอย่าง
้
เลย
เงี้ย
เออ
ไม
เออ่เออไม่ขนาด
ใช่
อ๋อใช่ค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ
เอาเป็นว่ามีโอกาสแล้วกันอันนั้นคือถือว่าแบบเออมีโอกาสเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า เออเออ
ตรงนี้เบลมองยังไงว่ามันเป็นบุญสัมพันธ์หรือว่าเออมันไปเกิดมาเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะมันก็แล้วแต่โอกาสเลยอะความจริงแบบ
อืม
บางที่เบลก็ร่วมทำกฐินแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยมันหลากหลายมากเลยค่ะมันไม่เกี่ยวว่าแบบเออจะต้องแบบเป็นที่ไหนอะไรยังไงล่าสุดก็ทำเขาเรียกว่ากฐินโจรคือ
เออ อืม
อ่า
ทำไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปตกอยู่ที่ไหนวัดไหน
อ๋อ
เอออย่างจริงๆกับฉายาเบลล่าสายบัว
ค่ะ
สายบุญ
ตอนนี้เป็นไงครับรู้สึกไงบ้าง
สายบุญได้ไหม <chuckles> ไม่ได้มูอะไรเลยอะ
พาถั่วแล้วได้พาถั่วแล้ว
ส่วนใหญ่เราขอไหมเบลเวลาเราทำบุญแต่ละครั้งอะไรเงี้ย
เออ
อืมก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษเท่าไรเพราะอันนี้คิดเอาเองนะคือแบบไม่อยากรู้สึกโลภ
อืม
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 ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ขอเท่าไร
อาศัยทำซะมากกว่า
อืม คือเอาจริงเคยขอไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แบบขอเป็นตัวเลขทุกคนบอกได้หมดได้หมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หลายปีแล้วด้วยนะแล้วลองมาหลายรอบแล้วด้วยมันไม่ได้ก็เลย
เออ หนูขอยากหรือเปล่า
แต่ขนาดแต่
ไม่ขอ
เบลขอยากไปหรือเปล่า
ส่วนมากเราจะอ่ะพี่ถาม
เออ
ว่าพี่สึกอะขออะไรอ่ะ
เออส่วนใหญ่
อะไรนะ
ส่วนมากขออะไรอ่ะ
ขออะไร
เออ
ส่วนใหญ่เหรอก็อุ๊ยมันเป็นแบบ
มันยากไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่มันดูแบบว่าลึกซึ้งอะ
เออ ลึกซึ้ง
ไม่เพราะคนมองว่าเบลล่าก็คือมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ขอให้ดวงตาเห็นธรรมขอให้ได้อยู่ในพระพุทธศาสนาแบบทุกภพทุกชาติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs> หรือว่าเพราะว่าเราทำบุญอย่างนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันประสบความสำเร็จได้แบบว่าอย่างที่เห็นทุกวันนี้
ค่ะ คือก็ไม่อยากมองว่าทำอะไรเพื่อได้อะไรแหละเอาเป็นว่าเราอะเอาตัวเราแกนเราของเราให้มันเต็มที่แบบหมายถึงแบบเรื่องงานก็เต็มที่หรือว่าจะทำบุญเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำเพื่อหวังอะไรแต่ว่าเราทำเพื่อละเพื่อสละมากกว่า
อืม
เรียกว่า
อ่า
จริงๆมีอะไรอยากทำ
ทำเพื่อไปเสริม
ทำเพื่อเสริม
อ่ะอีกแล้วก็บอกอีกแล้วนะ <laughs> ไม่รู้
<laughs> วกกลับเข้ามา
อันนี้ไม่แน่ใจแบบไม่รู้จริงๆแต่
เออเออ
เออ
อย่างผู้ใหญ่สมัยก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออแบบได้มาต้องทำบุญต้องอะไรอย่างงี้นะ
เออ อ่า
ก็คือมีความเชื่อตรงนั้นด้วย
ก็มี ก็ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
อืม
จริงๆพอทำอย่างนี้มากๆแล้วอยากทำอะไรไหมบางคนอยากสร้างวัดอยากอะไรไหมเราถึงขนาดนั้นเลยมั้ย
สร้างวัดใหญ่โตอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ไม่กล้าคิด
อ๋อทำไมอ่ะ
ตอนนี้ก็คงแบบเป็นแค่อะเป็นประธานเป็นอันนั้นก็เรียกว่าใหญ่แล้วนะใช่ใช่ค่ะ
อืม เป็นส่วนๆไป
ปีนี้ก็เป็นแบบประธานกฐินนะคะเดี๋ยวจะมา
ไม่งั้น
อ่า
บอกบุญอีกทีนึงค่ะ
พี่ขอถามจริงๆเบลเวลาเบลทำเบลขอยังไงอ่ะ เวลาเราขอ
ขอยังไงเหรอคะก็ไม่ได้มีสูตรอะไรเลยอะแค่แบบรู้สึกว่าไปด้วยใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบไม่ได้หวังมากราบมาสักการะ
อืม มันไม่ได้หวัง อ่า
ด้วยความเลื่อมใสอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอถาม เรื่องหัวใจบ้างค่ะมันเป็นไงมันมีคืบหน้าไหมครับเรื่องหัวใจ
ไม่มีเลย
เฉาเลยเหรอ
ไม่เฉานะแต่แบบเออมันก็ไม่ได้มีเวลาด้วยอะ
มีลายมีเด้งมาบ้างไหมคะลายหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้เด้ง
เออ
เอาจริงตอนเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนเรื่องรองไปแล้วอะ
เออเออ
เออเพราะว่าทุกอย่างมันโอเคแล้ว
หนูจะปล่อยวางเลยเหรอลูก
มันปลงปลงว่าเบล
<laughs> มันก็ไม่แน่เนาะแบบว่า
มันปลงปลงไหม
เออถ้าจะใช้คำว่าปลงมันก็ได้นะแต่เอาเป็นว่าแบบ
อืม
ไม่ได้ไปโฟกัสแล้วกันแบบเมื่อไหร่เมื่อนั้นคือแบบปล่อยเรียกปล่อย
อืมอืม อืม
คือไม่ได้รอคอยว่าเอ้ยเมื่อไหร่
ปล่อย
ว่าใครจะมาอืม
จะมีคนเข้ามา
ใช่ใช่
เรียกว่าชินกับความโสดไหม
ชินนะแล้วก็รู้สึกโอเคด้วย
ไม่มีแฟนก็อยู่ได้
เออ
ใช่เราต้องอยู่ได้ส
พอได้กลับมาใช้ชีวิตแบบด้วยตัวคนเดียวตัวเองมัน
ิ
ไหนครับ
เป็นยังไงแบบจากเมื่อก่อน
สบายใจไหมหรือมันต้องแบบ
ก็สบาย
อิสระ
อืม
ใช่ๆมันแบบ
มันคล่องตัวเนาะ
มันทำอะไรก็ได้จะนอนกี่โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ย ค่
เออ
เออ
ะ
มันไม่ต้องแบบไลน์บอกใครแล้วเนาะ
อันนี้บอกเบลหรือบอก
ค่ะ
บอกตัวเอง
ตัวเอง
เออ
เออ
ยัง
มีแบบว่าเพื่อนหรือแบบใครแนะนำไหมคนนี้ที่คุยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออมีคนแนะนำไหมคะแนะนำหนุ่มๆให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะ มีแบบมีเพื่อนๆแบบแยบๆมาบ้างแบบเอาไง
เออ
มีคน ถามมาอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบโหเพื่อน
เออ เบรกไว้ก่อนเหรอ
ขนาดเรานะ
เออ
ยังไม่
เรา
อ่า
ได้เจอกันเลย
เออ
<laughs> นับภาษา
แล้ว
เออ
อะไรกับใครอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ ก็คงแบบ
ก็
รอรอก่อนเลยอ่ะอาจจะแบบ
รอไปก่อน
คือเพื่อนเพื่อนแท้ก็คือยังไม่แต่รอเจอเองดีกว่า
อืมเพื่อนก็แบบไม่เร่งรัดเราเพราะว่าเห็นเราดูโอเคด้วยมีความสุขด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เราแบบ ไปเครียดหรือไปกังวลเรื่องอื่น
เครียด
เออ
ด้วย
เออก็
ก็อยู่ก็สบาย
อยู่คนเดียวไปก่อน
สบายค่ะ
โฟกัสงานไปก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะแหม